สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันยามมื้อแลงค่ำๆอีกแล้วจากทุ่มแล้วเฮ้อนี่สองทุ่มแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ข้อยอยากกินตำ ตำซั่ว ตำป่านี่ล่ะ ตำบักหุ่งใส่ขนมเส้น ใส่หัวหอยพี่น้อง แล้วก็ใส่อั่น ปลาคิโกะ อยากกิน คิดอยาก ตำเองเลยพี่น้อง อันน้ำปลาแดกมันแซ่บก็เลยตำเอง เราไปซื้อเอาก็บ่ถูกใจเบิ่ง
แคบหมูอร่อย
ว่า เป็นตาแซ่บตาแซ่บ อันนี้หนังไก่เหลือตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อันนี้อันนี้ข้อยทอดไอ้ จิ้งหรีด จิ้งหรีดไข่อันมันดีดี ไปย่างตลาดได้ต้นทูนมาบ่เคยได้กินมาหลายปีแล้วเป็นสิบปีแล้วบ่ได้กินก้านทูนแหม ก็เลยอยาก พี่น้องมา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  มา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 กินนำกัน เบิ่งข้อยหยับให้เบิ่งชัดๆ ข้อยโซโล่แล้วเด้ข้อยหิว ข้อยคิดว่ามันสิแซ่บนะเนี่ย ป๊าดหิวคักเลย ตำข้าวปุ้นใส่อันเส้นบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีอ่ะ เด็ดขาดเลยอย่างเผ็ดเลยพี่น้อง นี่ก้านทุนเขาลอกออกก่อนในก้านทุนบ่แม่นกินนั่น กินแบบเปลือกมันได้ต้องลอกออกก่อนในคนบ่เคยกิน หย่ำบ่ขาดเด้นี่ อืมเนาะ
หวานไหม หวานเหรอ
อร่อย
ไม่เคยกิน
อืม เนี่ยเวลากินเขากินจั่งซี้เลยนี่ก้านทุน อืมแซ่บคักพี่น้อง ข้อยได้หัวหมกหอยมาหลายมื้อแล้วล่ะข้อยแช่ตู้เย็นไว้ อืม
กินไม่เป็น
ลางคนก็สิว่าข้อยกินนั่น ก้านบอนเนาะบ่แม่นเด้บอนเด้นะพี่น้องทูนเด้นี่ ต้นทูน คันบอนนั่นปากข้อยบานเพอเวอร์แล้ว อันนี้ต้นทูนนี่เห็นบ่เขาก็คุยกินจั่งซี้เลย ข้อยใส่มือข้อยบ่ถนัดเนาะ คือสิได้ใส่ช้อนล่ะ หนังไก่เหลือใส่ตู้เย็นไว้
ได้ใส่ซอสไหม ได้ใส่ซอสไหม
จิ้งหรีดพี่น้อง น้ำไม้กับมันแต่บ้านถือนะน้ำไม้ต้ม เอาใส่ซ้อนนะพี่น้อง มังหัวหมักหอย หมักหอยเชอรี่หมักหอยปังได้บ้านข่อยเอิ้นบ่ได้เอิ้นหมักหอยเชอรี่ได้หมักหอยปัง พอยุคหลังๆมาเขาคือเอิ้นหมักหอยเชอรี่เขาก็บ่เข้าใจคือกัน เขาว่าหมักหอยปังว่ะ
คนละสายพันธุ์หรือเปล่า
อืม
หรืออันเดียวกัน
ยังเผ็ดแล้วพี่น้อง ต้นทุน ตำบักหุ่งแซ่บเข้ากันดีขึ้นอย่าง
เอาไหม
อ่าไข่เผ็ด อืม ขยำคาปู เมื่อนี้น้องเข้าฟังมาเล่นด้วยแต่ว่าเบิ่ง YouTube อยู่ พี่น้อง เบิ่ง YouTube อยู่ฮัดเล่นอยู่ก็เลยซื้ออัน โรตีมาให้ อืมแซ่บครับพี่น้องเอ้ย เราตำเองซุมื้อละ ไม่อยากซื้อมันมาแซ่บ พอใช้ปลาขี้โกพร้อมปลาขี้โกแข็งแข็ง การทุนหวานหวาน ผู้ใดบ่เคยลองกินกับบ่กล้ากินว่ามันการบอนย่านมันคันปาก แซ่บคือหยัง เผ็ดนรกแตกเลยอะ กิริตกับมันดีดี ใส่แต่รสดีอย่างเดียว อร่อย คันบ่เผ็ดกับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย มันทรมานเบิ่งเหียข่อยแตกน้ำมันมันหนาข่อยมันยาบๆเลย สุดยอดแห่งความเผ็ด
น้ำตาไหล
ตายค่ะตาย เผ็ดข้างละพี่น้องเอ้ย เอาขับบวกกัน คันว่าเผ็ดกับบ่แซ่บ การทุนพี่น้องลอกออกมันหย่ำบ่ขาด เปียกมะนาวออกก่อน ส้ม ปลาชีโกเข้ากันนี่ดีเด้ มีทั้งหมักหอยปังมีทั้งหมักหอยอัน หมักหอยจูบ
น้ำตาไหล
เอาเป๊ปซี่ให้หน่อย เผ็ด กระดาษทิชชู่น้ำก็ดี พี่น้องเอ้ย ไปให้แล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวครับเห็นเนี่ย ว้า ตายค่ะตาย ความเผ็ดบ่เคยป่านนี้ผู้ใดเลยข่อย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ตายค่ะตาย แซ่บหลายพี่น้องข่อยหยุดบ่ได้แล้ว คันนี้หานามีอีกจากห่อนี่ข่อยเลือดเลยดินี่
อร่อย
หนังหมู อืมหนังหมูแซ่บ
กรอบกรอบ
หนังหมูพี่น้องกรอบกรอบ ข่อยหยังบ่เนาะข่อยหยังเป็นคนมาบุกข่อยเผ็ด
เอาเนาะ อร่อยไหมคะ
หนังหมูกรอบนี่พี่น้อง
เก่งจัง
ที่หลีก็แซ่บ
แกะเป็นเนาะ
ตายค่ะตาย บ่ตายมื้อนี้ค่ะบ่ตายจากมื้อ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด มาหอยมาหอย นี่แหละตำเองเนี่ยมันแซ่บขนาดนี้ ปูขาปูข่อยบ่กิน หาผักหาหญ้ากินของข่อยก็เลยได้ นี่หาเส้นผมฮะนี่ ผมข่อยคือสั่นๆนึงว่าผู้ใดเอามาหลกผมใส่ในตำบักหุ่งข่อยเนาะนี่ น้องเอ้ย น้าเพิ่นเนี่ย
หมดแล้ว หมดแล้ว
อะไรหมดลูก เอาจิ้งหรีดให้น้องเขาฟางกิน คือสีแสบแต่บูหมดแล้วว่าสั่น พี่น้องเอ้ยขอยบ่ไหวแล้ว ทั้งแสบทั้งเผ็ด เบิดหรอพี่น้อง
กินไหม กินก็ไปล้างมือไป
ขอเล็มกันพี่น้องขอเล็มจักหน่อยครับ มันแซ่บนะ แซ่บครับแซ่บแน่ ข้างมาหาพ่อก่อน น้องข้าวฟ่างมาล้างมือค่ะดูหวัดดีหวัดดีก่อนลูกหวัดดีหวัดดีหน่อยหวัดดีค่ะหนูน้องข้าวฟ่างหนูมากินข้าวกับพ่อค่ะ มาล้างมือพี่น้อง ไป มาล้างมือ มากินจิ้งหรีดน้ำ ขวจิ้งหรีดให้กินกินว่าสารคือสิแซ่บ ไปสมัครมาพี่ <coughs> ขอตัวกินน้ำแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้ว เผ็ดผัก เผ็ดเป็นตาตายครับพี่น้องเอ้ย ข่อยไม่อยากสิเว้า
เมื่อกี้หนูกินส้มตำที่ห้องหนูเลย
หนูกินส้มตำเหรอ เดี๋ยวพ่อขอลาท่านผู้ชมก่อนหนูมาลาท่านผู้ชมกับพ่อหน่อยเร็วลูกมา
หนู
ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย ฝากติดตามน้องข้าวฟ่างด้วย น้องข้าวฟ่างกินจิ้งหรีดค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินและน้องข้าวฟ่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย